มือที่เขามีเนื้อคู่สายเปย์จะเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็คือเขาอันนี้ก็คือเส้นชีวิตใช่ไหม อย่างเงี้ย อันนี้คือเส้นชีวิต เนื้อคู่สายเปย์เขาจะเป็นเส้นแบบนี้นะจ๊ะ เป็นเส้นที่อยู่ชิด ชิด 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 อันนี้อาจจะยังชิดไม่พอ ขอชิดอีกนิด ชิดแบบนี้เลย ชิดมากๆเลย ชิดเส้นชีวิตมากๆ แต่ต้องไม่เสียบนะ ไม่เสียบ ไม่ชนเส้นชีวิต และมีปลายแยกออกแบบนี้ เป็นเหมือนตัว Y นะ เป็น Y ขนาบข้างเส้นชีวิตแบบเนี้ย เขาจะเรียกว่าเนื้อคู่สายเปย์ เปย์แบบไหน มีเท่าไหร่เขาก็ให้เราเท่านั้น ทำงานได้สามร้อย อุ๊ย วันนี้ทำได้สามร้อย เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเลี้ยงหมูกระทะ อ่ะ แบบเนี้ย เออ จะเป็นลักษณะแบบนี้ <laughs> อันนี้เนื้อคู่สายเปย์ คือเขามีเท่าไหร่เขาก็ให้ตามสภาพเขาที่เขามีน่ะ ไม่ใช่ว่าให้ ไม่ใช่ว่าไปหาที่อื่นมาให้นะ คือเขามีเท่าไหร่เขาก็จะให้ ให้เราสภาพตามที่เขามีอ่ะ นึกออกไหม อืม ไม่ใช่แบบโอ้จะต้องเปย์แบบเปย์รถเปย์บ้านเปย์แหวน เปย์เพชรพลอยเปย์ทองอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ก็จะให้ตามที่เขามี